สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะคะเนาะกลับมาพบกับอีนางอีกแล้วค่ะพี่น้องคะตอนนี้อีนางอยู่ในรถค่ะ อยู่ในรถและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะเนาะวันนี้ก็เดินทางมาถึงที่แม่กับน้องอีนางจีเดินทางมาถึงประเทศนอร์เวย์ แม่กับน้องอีนางจีเดินทางมาถึงประเทศนอร์เวย์มื้ออื่น ถึงมื้ออื่นตอนประมาณสี่โมงสิบห้า หรือสี่โมงหรือสี่โมงสี่สิบห้านี่แหละค่ะสี่โมงแลงเนาะค่ะเนาะ อ่าวันที่สิบห้ามาถึงประเทศนอร์เวย์ตามเวลานอร์เวย์เนาะค่ะเนาะก็จะ เดินทางออกจากประเทศไทยนั่นเก้าโมงสิบห้า ของวันที่สิบห้าเวลาไทยเก้าโมงสิบห้าของวันที่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าเกิดเป็นเวลานอร์เวย์ก็ประมาณ อ่าตีสามตีสามของวันของตีสามของเช้าวันศุกร์ ถ้าเป็นเวลานอร์เวย์ก็จะเป็นเวลาตีสามตีสามสิบห้านาที เช้าวันศุกร์ของเวลานอร์เวย์เนาะค่ะเนาะนั่นแหละพี่น้องค่ะอีนางกับพ่อใหญ่ก็พากันขับรถมากูนแคมปิ้งเพื่อที่จะมานอนอยู่นี่กันคืนนึงแล้วก็มื้ออื่นก็ขับรถเข้าในเมืองโวสเพื่อที่จะไปรับแม่กับน้องอยู่เมืองเอ้ยอยู่เมืองโวสว่าซั่นอยู่เมืองอ่าออสโล อยู่เมืองออสโลเป็นเมืองเป็นเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ก็พ่อไปรับแล้วพ่อไปรับแล้วก็กลับมานอน กลับมานอนอยู่กูนคืนนึงแล้วก็จังขับรถกลับบ้านค่ะ เพราะว่าจะให้ขับรถยิ่งยาวจากบ้านไปออสโลเลยนี่บ่ได้พี่น้องคะถ้าขับรถยิ่งยาวนี่ห้าหกเจ็ดแปดชั่วโมงกว่าๆกับเก้าชั่วโมงเนาะค่ะ ตอนนี้อีนางกับพ่อใหญ่ก็มาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ มาแวะเติม มาแวะเติมแบตรถก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็จังเดินทางกลับตอนแรกพ่อใหญ่บอกว่าจะเดินทางกันตอนกลางคืน จะเดินทางกันตอนคืนเพราะว่าพายุลงทั้งฝนทั้งลมทั้งหมอกจังซี้นะพี่น้องเพิ่นย้านแบบว่าถนนปิดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าสองจิตสองใจว่าสิเดินทางเลยตอนที่นางเลิกงานหรือว่าอ่ารอดึกๆก่อนแล้วจัง เดินทางเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ขับมาก็ ฝนบ่ค่อยเท่าใดค่ะ ฝนปรอยๆบ่มีลมบ่มีหมอกส่ำใดเนาะค่ะเนาะก็พอได้มาได้อยู่เนาะค่ะ โอ้ยอีนางละตื่นเต้นให้พี่น้องอีนางเอาแจ็คเก็ตมาเอาเอาแจ็คเก็ตมาสองโตวมาเพื่อสองโตวเนาะค่ะเนาะเอามาให้แม่กับน้อง เอาแจ็คเก็ตมานำ <laughs> ตื่น
Nam nam.
<laughs> พากันตื่นเต้นทั้งแม่ทั้งน้องพี่น้องคะนอนกันก็บ่หลับว่าซั่นน้ำหนักกระเป๋าเกินมาที่นี่ ซื้อกระเป๋าพ่อใหญ่เพิ่นซื้อกระเป๋าน้ำหนักกระเป๋าแบบมาตรฐานเนาะคะเนาะก็จะได้อ่ากระเป๋าน้อยสิบกิโลใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าใหญ่ยี่สิบสามกิโลที่สำหรับที่โหลดใต้เครื่องใบหนึ่ง คนละเนาะค่ะเนาะคนละ หนึ่งคนหนึ่งคนจะได้หนึ่งคนจะได้กระเป๋ากระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายส่วนตัวใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าลากกระเป๋าเดินทางใบน้อย ประมาณสิบกิโลใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าใบใหญ่ยี่สิบสามกิโลใบหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ซื้อของพี่น้องเอ้ยมาขอค้อนมาจากเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้กลับเมืองไทยโดนละอีนางบ่ได้กลับเมืองไทยโดนละสามปีแล้วค่ะ แล้วของอยู่นี่มันก็หามันบางอย่างมันก็หากินได้อยู่แต่ว่ามันก็ราคาแพงเนาะพี่น้องเนาะเพราะอ่าคนอ่าแม่กับน้องขึ้นมามาจากเมืองไทยที่นี่อีนางก็อยากกินนั่นอยากกินนี่ให้เขาเอามาเลยจังซี่นะพี่น้องคะของอะไรที่มันหากินยากจังซี่นะเนาะค่ะเนาะก็จะให้เอามาเลย <laughs> พ่อใหญ่ก็จะให้คนมาพี่น้องคะซื้อไปซื้อมาน้ำหนักเกินน้ำหนักเกินก็โอ้ยพากันเดี๋ยวลื้อเขาลื้อออกลื้อเขาลื้อออกอยู่พี่น้องคะเพราะว่าน้ำหนักเกินก็บ่อยากไปเสียเงินบ่อยากไปเสียเงินตรงหน้าเคาน์เตอร์เพราะว่ามันเสียแพงเนาะพี่น้องเนาะตรงเอ่อหน้าเคาน์เตอร์เช็คอินนะนะอืมตื่นเต้นค่ะเพราะว่าแม่กับน้องเดินทางกันครั้งแรกแล้วก็เดินทางกันเองเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอีนางก็อ่ามีพี่คนไทยที่เขาจะเดินทางกลับมาประเทศนอร์เวย์คือกันจังซี่นะพี่น้องค่ะอีนางก็เลยฝากเขามานำฝากแม่กับน้องมานำนะพี่น้องค่ะคิดว่ามันก็คงจะบ่มีปัญหาอีหยังดอกค่ะ คิดว่าคงบ่มีปัญหาหยังดอกถ้าจะมีถ้าจะมีปัญหาก็คงจะเป็นปัญหาตรงที่ว่าผ่านตมแค่นั้นล่ะเขาอาจจะถามนิดๆหน่อยๆนะพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะก็มารอเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มารอเบิ่งกันค่ะว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะอ่าตอนนี้ก็จอดแวะเติมแบตรถจักประมาณเอ่อครึ่งชั่วโมงก่อนพี่น้องแล้วก็จังขับรถต่อกันเนาะค่ะเนาะมาจุดเดิมนั่นแหละค่ะนี่สถานที่ เติมแบตรถจุดเดิมเนาะค่ะ
Ruten inneholder veier uten fast feste.
มาถึงกูนแล้วพี่น้องอีนางกับพ่อใหญ่มาถึงกูนตั้งแต่เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะก็โชคดีที่ว่าถนนบ่ปิด แต่ว่าก็ขับรถกันมาเรื่อยๆมาค่อยๆมาเพราะว่าทั้งเอ่อทั้งลมทั้งหมอกพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็โอ้ยหิมะตกจ้ะหิมะตกอีนางกับพ่อใหญ่ก็พากันนอนกันเมื่อคืนนี่ก็นอนว่าอ่านอนประมาณตีหนึ่งตีสองค่ะ เพราะว่าต้องรอคุยรอคุยกับน้องระหว่างตอนขึ้นเครื่องเนาะพี่น้องเนาะก็ขึ้นเครื่องผ่านขึ้นเครื่องมาได้โดยดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงแล้วอีนางกับพ่อใหญ่ก็จะพากันออกไปเติม เติมแบตรถฮะเติมแบตรถเนาะค่ะเนาะฮาดูคุสอีนางกับพ่อใหญ่จะพากันไปเติมแบตรถเพื่อที่จะพร้อมเดินทางเข้าในเมืองออสโลไปหับแม่กับน้องเนาะค่ะเนาะโอ้ยหิมะตกพี่น้องคิดว่าหิมะจะบ่ตกแล้วได้เลยนะ <laughs> พอดีเลยมาถึงหิมะตก <laughs> ย่านแต่จะบ่สำบายกันนั่นแหละพี่น้องค่ะอืมโอ้ยอันแนวกวาดหิมะก็บ่มีบัดทีเนี่ยบ่ได้เอารถบ่ได้เอากับรถของอีนางมาเพราะว่าคิดว่าหิมะมันบ่มีแล้วอีนางจะไปออกออกไปเติม เติมแบตรถแล้วก็ไปเติมแก๊สไปเติมแก๊สสำหรับที่ใส่เฮ็ดกับข้าวในในแคมปิ้งแล้วก็เฮ็ดความร้อนในแคมป์เนาะค่ะเนาะนี่โอ้ย เสร็จแล้วก็จะ กลับมานี่แล้วก็เดินทางออกจากนี่ตอนเที่ยง ไปถึงออสโลก็ประมาณสี่โมงห้าโมงแลง อุ้ยเมื่อคืนนี่มามื่นมื่นพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งค่ะ มันเป็นน้ำแข็งนะคะเนอกแล้วตอนนี้ก็หิมะตกลงมาแล้วก็คงสิไคแน่อยู่ อืม เดี๋ยวขากลับนี่บ่แน่ใจว่าสิกลับมื้ออื่นเลยบ่กลับวันเสาร์เลยบ่หรือว่าต้องรอเบิ่งสภาพอากาศพี่น้องเพราะว่าขับรถกลับนี่มันต้องขึ้นเขา มันต้องขึ้นเขาผ่านเขาจ้ะ เฮ้ย คุณนะโอ้ ก็ได้ปะ
Ja, den kommer meg herifra.
พ่อใหญ่มื่นพี่น้องไอ้นั่งก็ตกใจเบิดแต่ว่ามื่นบ่แห้งดอกค่ะ มื่นค่อยๆ โอ้ยกวาดหิมะออกก่อน อุ้ยหิมะอหยังจะมาตกมื้อนี้วะ แล้วก็มาอะเขาพากันมาอาทิตย์แรกนี่ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยได้พี่น้อง อากาศแย่ทั้งอาทิตย์เลย คือสิบ่ได้ออกไปใช้ดอกอาทิตย์แรกนะ เออ ยันบ่สำบายกัน โอ้ยเนาะ แนวกวาดหิมะก็บ่มี โอ้ยจังได๋หิมะจังมาตกอีกเนี่ย โอ้ยเย็นมือ โอ้ย เปื้อนเบิดเสื้อกู เออ ไปพี่น้องเติมขับรถไปเติมแบตรถแล้วก็ไปเติมแก๊ส โอ้ยบรรยากาศไหม
Ja.